ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณทักษิณเนี่ยนะคะควงคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ลูกๆออกจากบ้านตั้งแต่เช้าวันนี้อารมณ์ดีนะคะยิ้มแย้มตลอดค่ะเดินทางไปไหว้สักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาต้อนรับอีกแล้วค่ะแต่วันนี้บรรยากาศอบอุ่นกว่าเมื่อวานเพราะว่ามีคนเสื้อแดงค่อนข้างหนาตากว่าเมื่อวานนี้นะคะมาต้อนรับผู้ว่าเชียงใหม่ก็ยังทำหน้าที่อย่างแข็งขันเลยนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะก็ยังไปต้อนรับรวมทั้งบิ๊กโจ๊กที่ไปรับกันแบบอบอุ่นทีเดียวค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยนะคะเราขอย้อนบรรยากาศพาคุณผู้ชมไปดูก็แล้วกันนะคะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะคะเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนักโทษเด็ดขาดในคดีทุจริตซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษต้องขอขีดเส้นใต้ตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าหลายคนที่ไม่ได้ตามข่าวต่อเนื่องเนี่ยอาจจะงงเพราะว่าโอ้โหมีหัวหน้าส่วนราชการมาต้อนรับมีตำรวจมาอารักขาขนาดนี้เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าสถานะที่แท้จริงนะตอนนี้เขายังอยู่ระหว่างการพักโทษอยู่นะคะก็ไปนะคะนายทักษิณเนี่ยไปที่ดอยสุเทพนะคะไปพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็นางเยาวนางเยาวภาน้องสาว นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับลูกๆเนี่ยนะคะก็เดินทางไปด้วยรถตู้นะคะไปกราบไหว้สักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสที่เดินทางกลับมาบ้านเกิดที่เชียงใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีโดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็นำหัวหน้าส่วนราชการรอให้การต้อนรับซึ่งก็ปรากฏว่านะคะบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งเนี่ย เข้ามาร่วมด้วยแต่บิ๊กโจ๊กก็ต้องให้ความเป็นธรรมนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานบอกว่า ที่มาเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการประชุมครม.ที่พะเยาไงก็ต้องมาดูเรื่องของความเรียบร้อยด้วยนะคะแล้วก็มาดูเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยก็พอรับฟังได้นะคะทั้งนี้เนี่ยเมื่อนายทักษิณลงจากรถนะคะก็มีการพบปะพูดคุยทักทายเล็กน้อยนะคะกับสื่อมวลชนแล้วก็คนเสื้อแดงที่มารอรับก่อนที่จะนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะเดินขึ้นไปกราบไหว้สักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแล้วก็มีการควักเงินจากกระเป๋าเนี่ยหยอดตู้ทำบุญด้วย จากนั้นนะคะนายอรรถพลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มีการนำแผนการพัฒนาพื้นที่ดอยสุเทพเนี่ยมาเล่าให้กับนายทักษิณฟังโดยนายทักษิณก็ได้สอบถามเรื่องของแหล่งน้ำธรรมชาติว่าจะสามารถนำน้ำมาใช้ได้จากไหนนะคะนอกจากนี้นายทักษิณก็ยังได้กล่าวชื่นชมนายอรรถพลอธิบดีกรมอุทยานว่าอธิบดีดีนะผมอ่ะดูข่าวอยู่ตลอดนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนายทักษิณพร้อมครอบครัวก็เดินทางขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะคะเพื่อจะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสิบจุดโดยเริ่มที่สักการะท้าวเวสสุวรรณก่อนที่จะทำพิธีบวงสรวงพระธาตุรวมทั้งได้ทำพิธีห่มผ้าพระธาตุโดยจังหวะหนึ่งระหว่างที่เดินห่มผ้าพระธาตุเนี่ย นายทักษิณก็หันไปบอกกับบุตรสาวนะคะคุณแพทองธารบอกว่าโอ้เจ็บหลังนะคะก็เลยทำให้พยาบาลแล้วก็คณะทำงานเนี่ยต้องรีบเตรียมเฝือกอ่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์พยุงหลังหรือว่าเฝือกดามหลังเนี่ยมาดามให้ทันทีค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณทักษิณเขาก็อารมณ์ดีนะคะก็ดีใจช่วงหนึ่งเนี่ยก็เลย คุยหยอกเล่นกับผู้สื่อข่าวบอกว่า วันเกิดของผมเนี่ยจริงๆแล้วคุณรู้ไหมพระประจำวันเกิดเนี่ยคือปางพระนอนนะแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้นอนหรอกเพราะว่าทำแต่งานแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยก็เดินขึ้นมาช่วงหนึ่งรู้เลยว่าเราเนี่ยเข้าสู่วัยสาวแล้วสาวอะไรรู้ไหมสาวราวบันไดไงโอ้ปรากฏว่าเสียงจิ้งหรีดร้องค่ะ
อืม <chuckles> ยิงมุกยิงมุก
ไม่มีใครหัวเราะมุกแป๊กนะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวตั้งตัวไม่ทันว่า
อา
อดีตนายกเนี่ยจะยิงมุกนี้
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนรับรู้ว่าท่านเนี่ยคือผู้ป่วยวิกฤต
อืม
คงไม่มีอารมณ์มายิงมุกเลยรับมุกไม่ทันพี่แอนมุกตกบันไดลงดอยสุเทพทันทีค่ะ
อืม อืม
ไม่คิดไม่ถึงว่านายทักษิณจะยิงมุกค่ะเห็นเมื่อกี้เพิ่งใส่เฝือกอ่อนแล้วก็เป็นผู้ป่วยวิกฤตด้วย
ค่ะ อา
ดิฉันเป็นผู้สื่อข่าวที่ไปด้วยก็คงงงมือคงกุมขมับรับมุกไม่ทันนะคะ
ตั้งตัวไม่ทัน อืม
นี่เราก็เลยไม่รู้สรุปป่วยป่วยจริงหรือเปล่านะคะ
อืม
นี่แหละมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะคะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยนะคะเอ่อพอไม่มีใครหัวเราะนะคะเพราะว่าเขาเขาคิดกันไม่ทันว่าจะยิงมุกนะคะ
อืม
ก็เลยอดีตนายกเนี่ยก็เลยประกอบพิธีเปิดกรวยนะคะถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนที่จะก้มลงกราบพระประธานในพระอุโบสถ จุดนี้นะคะผู้สื่อข่าวบอกว่าจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่านายทักษิณเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่หลังมากขึ้นโอ้นะคะพยาบาลเนี่ยก็เลยนำเฝือกอ่อนมาดามที่หลังซึ่งในจุดนี้นายทักษิณเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะนั่งกราบพระได้เลยนะคะคือเจ็บปวดมากจนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องเข้ามาพยุงกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ทั้งนี้นะคะที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีภารกิจลงพื้นที่มาติดตามการแก้ไขปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดินของวัดตั้งแต่เมื่อเช้า